แล้วเพราะสาเหตุอะไรคะทำไมคนถึงไม่กล้าที่จะยอมรับความจริง
ไม่กล้ายอมรับความจริงเพราะมันไม่รู้หรอก มันทุกข์ไงยอมรับความจริง ก่อนที่เราจะหลงคนอื่นเราหลงตัวเองก่อนนะ มันหลงทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ยอมรับหรอก เพราะแล้วความจริงตัวนี้ก็จริงของใครของมันด้วย ความจริงตัวนี้เป็นหลวงตาเคยพูดอยู่คำหนึ่งว่า ถ้าอยากได้ถ้าอยากยอมรับความจริงจำมาได้ไหม
อยากได้ความจริง
ถ้าอยากได้ความจริงยอมรับความจริงได้หรือยังนะ อันยอมรับไม่ได้หรอกถามถ้าถามย้อนไปมีใครรู้มั่งว่าไม่ตาย ยอมรับได้ไหมทำไมดิ้นรนล่ะ ถ้ามันยอมรับได้จริงๆมันต้องเร่งปฏิบัติใช่ไหม เพื่อที่จะข้าวข้ามตัวนี้ มันมันรับได้ไม่จริงมันจริงมันก็จริงสำหรับมันน่ะ มันทิฏฐิใครทิฏฐิมันยังเอาทิฏฐิเป็นตัวตั้ง ยังเอาความคิดความเห็นตัวเองเป็นตัวตั้ง มันจริงสำหรับเขานะ มันไม่ใช่จริงสำหรับสากล <laughs> จริงของใครของมันด้วย ถ้าเราอยากปฏิบัติเข้าไปเห็นความจริงประการเดียวคือมีสติอยู่กับอารมณ์ ความจริงจะค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาเอง เราจะใช้คำว่ายอมรับก็ไม่ได้ถ้าวันหนึ่งเราเห็นจริง เห็นแต่ละระดับระดับ เห็นชัดเจนชัดเจนขึ้นมันยอมรับของมันเอง ที่ว่าความจริงความจริงความจริงคืออะไรอะ ความจริงทั้งหมดก็คือมันยึดถือว่ากายนี้ใจนี้เป็นเรา แต่ถ้า มันรู้ไหมเราว่าไอ้นี่ไม่จริงทีเนี้ยมันจะพูดยังไงล่ะถ้ามันไม่เข้าไปเห็นมันการพูดนี่คือมันคิดตามทั้งหมด มันเป็นระบบความคิดคิดซ้อนคิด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  ไม่มีทางหายสงสัย นอกจากจะปฏิบัติเข้าไปเห็นเองเท่านั้น
การวางใจกับการทำใจมันต่างกันยังไงอะคะ
วางใจ วางใจก็คือเหมือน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 เราไม่ไม่เอาทิฏฐิเราเป็นตัวตั้งอาจารย์ คืออะไรก็ได้ ไม่ใช่ว่ามีอะไรแล้วแบบทำใจปลอบใจตัวเองอะ คือเอาข้อวัดเอาหมู่คณะเอาครูบาอาจารย์อะ ถ้าพูดง่ายๆคือลองเชื่อพระพุทธเจ้าดูพระพุทธเจ้าสอนอะไร มันจะดำเนินไปยังไงอะ ถ้าเราเชื่อตัวเอง ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้ก็ไม่เพราะเราเชื่อตัวเองเหรอ วางใจหรือทำใจมันก็เป็นแค่ภาษาเฉยๆหรอก อยู่ภายในรู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ไม่ต้องไปวางไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน เดี๋ยวมันจะค่อยๆชัดเจนชัดเจนชัดเจนขึ้น
ทำไมพอเราปฏิบัติเข้าไปจริงๆแล้วเราถึงรู้สึกว่าเหมือนกับว่า ทุกๆอย่าง ถูกบังคับ ให้เรา เหมือนกับว่าเราเราจะมีความเป็นเราไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
จริงๆมัน จริงๆมันโดนบังคับอยู่แล้วด้วยความคิดและอารมณ์แต่เราไม่เคยเห็นเพราะเราทำตามมันตลอด เนื้อเรื่องจริงมันโดนบังคับอยู่แล้วนะ ร้อนมาเปิดพัดลมลองร้อนมาลองไม่ทำดิ มันโดนบังคับอยู่แล้วนะคอกตัวนี้มันมันเหมือนมันเหมือนไม่ถูกขังอ่ะ มันเหมือนไม่ถูกขังแต่มันถูกขังโดยจิตวิญญาณ ทำยังไงทำไมในเมื่อเราไม่รู้ว่าเราโดนขังเราก็เลยไม่ดิ้นรนที่จะอยากออกแต่ถ้าเราปฏิบัติแล้วเราเห็นความจริงมากขึ้น เฮ้ยมันไม่ใช่เนี่ยวะ กูโดนกูถูกหลอกมาตั้งนาน ความคิดและอารมณ์ตัวนี้ขังกูไว้ตลอดขังติดในภพในชาติ ขังมาไม่รู้ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติ หลุดออกไม่ได้เลย มันถึงจะอยากปฏิบัติ แต่การปฏิบัติเห็นไหมพอเริ่มมีสติมากขึ้นมีสติมีกำลังมากขึ้น ไอ้ความเป็นเรานี่จะไปแทรกแซงอาการอะไรไม่ได้เลย เราคิดว่าแต่ก่อนนี้คือมีอะไรเอื้นหิวอยากกินตำบักหุ่งไปซื้อมา นี่คือบ่โดนบังคับเด้เออเพราะว่าเขาบ่เห็น เขาบ่เห็นว่าอารมณ์ตัวนี้บีบเขาอยู่ เพราะว่ากรอบกันเฮาแบบใหญ่อะ เหมือนเหมือนพื้นที่มันโล่งอะทั้งโลกทำอะไรก็ได้ แต่พอทีเนี้ย เราการที่เรามาปฏิบัติอย่างเงี้ย กินข้าวมื้อเดียวนะอย่างเงี้ยมันเหมือนโดนบีบเข้ามาบีบบีบให้เห็นชัดมากขึ้น ว่ามันบังคับอยู่แล้ว บีบเข้ามาให้เห็นภายในว่าเราโดนบีบคั้นด้วยความคิดและอารมณ์อยู่ตลอดเวลา ทีนี้ไอ้ความเป็นเราเนี่ยมันมันจะไม่ทำอะไรไปทำอะไรกับอาการไม่ได้แล้วนะ มีแค่ทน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  มันแค่ว่าแล้วทำยังไงความบีบตัวนี้จะหายไป มันก็ต้องหาทางออกของมันเองอะจิตอะ จนสติมีกันมีกำลังมีปัญญามากขึ้นทีเนี้ย มันจะค่อยๆวางค่อยๆถอดถอนของมันเอง แต่มันจะต้อนเรา ต้อนเราเป็นจนไปจนสุดทางทำไมถึงบอกว่าทำอย่าให้จิตมันมีทางเลือก ตีให้มันจนมุมตีให้มันเหลือแค่อย่าให้มันมีทางเลือกถ้ามันมีทางเลือกมันเลือกทางที่สองแน่นอน จะบวชดีไหมเนี่ยคำว่าจะดีไหมมันไม่บวชแน่นอนเชื่อวางเลยบวชอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรค่อย ค่อยว่ากันทีหลังอ่ะกูขอทำหน้าที่ตรงนี้ก่อน อย่าให้มันมีตัวเลือก ต้อนเรามานานแล้วนะลองต้อนมันมั่ง ตั้งการรับมันมั่ง
แล้วก็เราก็ถูกมันบีบบังคับอยู่แล้วแต่เราไม่เห็น
ใช่
พอเราเห็นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับเราถูกบีบบังคับอยู่ตลอดเวลา
ใช่ เพราะมันเห็นว่ามันถูกบีบบังคับตลอดเวลามันเลยอยากออกทีเนี้ยจิตตัวนี้มันจะอยากออกของมันเองละ ใช่ไม่มีทางพี่หน่อยไปนั่งคิดเอาไม่มีทางทุกวันนี้คนบรรลุธรรมอยู่บ้านเยอะแยะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> ไม่อยากไม่อยากพูดถึง เพราะว่าอะไรเราลองเราลองย้อนดูนะลองย้อนดูสมัยพุทธกาลย้อนย้อนดูในสิ่งที่พระเจ้าพูดพระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์พระพุทธเจ้าบรรลุแล้วพระพุทธเจ้าเลือกใช้ชีวิตการเป็นนักบวช ถ้าบรรลุแล้วตรัสรู้แล้ว ถ้าจะเอาเรื่องการเผยแพร่เป็นกษัตริย์ไม่เผยแพร่ไปง่ายกว่าเหรอแต่เลือกการเป็นนักบวชมาอยู่แบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไรดี ต้องมีอะไรสักอย่างแหละ ถึงเลือกอยู่อย่างเงี้ย มันอาจจะลึกซึ้งกว่าสิ่งที่เราคิดก็ได้
บางขณะนะคะ ถามว่าคำว่าดูเวทนาเกิดเวทนาเจ็บปวดต้องทำอย่างไรคะ มันผ่านไม่ได้สักที
มันมันไม่ได้ไปดูอย่างนั้น ไม่มีทางที่จะไปดูเวทนาเพื่อที่จะให้ดับเวทนาได้ ถ้าการไปจ้องดูเวทนายิ่งจะเพิ่มเวทนา แค่เราอยู่กับลมไปอยู่กับลมอย่าไปเพิ่มกำลัง เหมือนหนูเคยคุยกับแม่สุเรื่องเรื่องแพ้อาหารใช่ไหม เออแพ้ผงชูรส จริงๆเชื่อไหมถามว่ามันไม่มีผลหรือมันมันมันมีผลแต่มันมีอาจจะมีผลสักสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นอกเหนือจากนั้นคือระบบความคิดนะกูแพ้ แสดงอาการทางร่างกายจริงไหมแสดงอาการทางร่างกายจริงเป็นเวทนาขึ้นจริงๆ แต่การฝืนเวทนาก้าวข้ามเวทนาไม่ใช่ไปคิดว่ากูจะไม่แพ้นะ ไม่ใช่คิดว่ากูต้องหายไม่ใช่นะไม่ใช่ไปยืนจ้องดูอาการแต่มีสติ อยู่กับลมดูมันไปเรื่อยๆอย่าลืมนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นขึ้นมาล้วนเกิดจากเหตุล้วนเกิดจากกรรมที่เราทำไว้เองทั้งนั้นแหละ แต่เราไม่เคยทำให้มันว่างเลย คิดอยู่ตลอดเวลาคิดซ้ำคิดซ้ำนี่แหละเพิ่มอาการให้มันเพิ่มเวทนาให้มัน มีสติ หายใจเข้าช้าๆมันอาจจะไม่หายมันอาจจะใช้กำลังในการฝืนอยู่สักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยจะคุ้มค่าไหมถ้ามันหายเลย แต่มาวัดกันตรงที่เราจะทนได้ไหม เพราะอาการที่ขึ้นมา ก็สาหัสเหมือนกันนะถ้าจะก้าวข้าม ไม่ใช่มันไม่มีนะมันมีขึ้นมา แต่มันจะหายของมันเองด้วยระบบธรรมชาติตัวนี้ แต่มันแค่ไม่ทันใจเรา เร่งขบวนการ แล้วก็คิดซ้ำเป็นมา ก็
มันเป็นสัญญาหรือเปล่า
มันทุกอย่างระบบทุกอย่างเป็นสัญญาทั้งหมดพี่หน่อย ระบบความคิดและอารมณ์นี่ก็เป็นสัญญา จริงๆคือตัวสัญญานะ ตัวนี้ได้ จำคนนี้ได้มีอารมณ์รักจำคนนี้ได้เกลียด ระบบสัญญาทั้งหมดเลยเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชาย แม้แต่ตัวสติที่เรามาฝึกอยู่กับลมอานาปานสัญญา ฝึกสัญญาตัวนี้ให้มันชิน สติเนี่ยให้มันชินกับลมมันจะเป็นสัญญาใหม่จากแต่ก่อนมันสัญญาตัวนี้คือความคิดและอารมณ์ความคิดเกิดขึ้น มันเป็นเนื้อเดียวกันโดยโดยที่เราไม่รู้สึกอะไร แต่ตอนนี้เรามาฝึกสัญญาใหม่ มาให้ความคิด ไม่ให้ความคิดมีกำลังโดยแต่แต่เราเอามาทำสติมามีความรู้สึกตัวอยู่กับลม เพื่อฝึกสัญญาตัวนี้ใหม่ ถ้าระบบสัญญาตัวนี้เป็นเองอานาปานสัญญามันก็เป็นเนื้อเดียวกันตัวนี้ก็ดับไปโดยอัตโนมัติ ใช้คำว่าเปลี่ยนก็ถูกแต่คือการระลึกรู้นี่แหละเห็นไหมเวลาคิดขึ้นปุ๊บอารมณ์ปุ๊บไวมากออกไปเลย เพราะอะไรเพราะตัวนี้ไม่ไม่เคยรู้เลย แต่สติตัวนี้มีอยู่แล้วนะไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่แต่แค่ไม่มีกำลังพุ่งไปเลยโดยธรรมชาติ
คะที่บอกคนที่จะปฏิบัติสมาธิภาวนาที่จะเห็นผลเร็วนั้นเขาจะต้องมีบารมีสั่งสมมาตั้งแต่ชาติก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีส่วนแต่จริงๆอยู่กับขณะปัจจุบันอาจจะเคยมีมามากก็จริงแต่ถ้าปัจจุบันไม่ดำเนินต่อ ปฏิบัติมายี่สิบปีกับเพิ่งปฏิบัติมีค่าเท่ากันนะเพราะอะไรถ้าปฏิบัติมายี่สิบปีไม่เคยเจริญสติเลย แต่คิดว่านั่นคือการปฏิบัติ การปฏิบัติจริงๆวัดผลกันที่ขณะปัจจุบัน ใครมีสติต่อเนื่องได้มากกว่ากันต่างหาก ยิ่งปฏิบัติมานานยิ่งพอกพูนอะไรถามกับตัวเอง พอกพูนสติจริงเหรอ สติจริงๆถ้าทำต่อเนื่องมันไม่นานนะ ไม่ได้ใช้เวลานาน <laughs>